ครับสวัสดีพี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ติดตามชมช่อง ยิปซีสถานแมจิกนะครับ <coughs> วันนี้วันอังคารที่ 21 นะครับ วันอังคารที่ 21 จนถึงวันที่ 27 มีนานะครับ <coughs> สถานการณ์ของท่านจะเป็นอย่างไรคนเกิดวันอังคารนะครับมาชมงาน อันนี้ผมใช้ไพ่ใหญ่นะไพ่ใหญ่มาตรฐาน ผมไม่ค่อยได้ใช้นานก็จะไม่คุ้นมือนะครับแต่ก็ บักเอฟครับใหญ่ดีครับ เห็นกันจัดจัด 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาดูกันครับ ว่า ออกกันไงครับ ใบแรก <coughs> ถือว่าเป็นด้านบวกที่ดีนะครับ Empress <coughs> ถ้าโดยทั่วไปก็แปลว่าอุดมสมบูรณ์แหละมีกินมีใช้สุขสบายครับเป็นราชินีครับ แม่ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ อ้าวจัดเม้น จัดติกเฮ้ยนี่ได้ไพ่ใหญ่ทั้งหมดทั้ง3ใบเลยครับ เด็กถือดาบ The World นี่ก็ไพ่ดีนะครับดีอันดับ2เลยครับ8ไม้เท้านะครับ จะไปโดนกันดิ5ดาบ10เหรียญ6เหรียญแล้วก็ แหมเปิดมาดี ปิดได้งามหน้ามาก ก็ มาดูภาพรวมๆกันนะครับเป็นไพ่ใหญ่ 1 2 3 4 5ไพ่ใหญ่5ใบนะครับ ซึ่งมันก็ให้ความหมาย ผมไม่รู้ว่า ท่านที่เกิดวันอังคารมีอะไรเป็นคดีความหรือเปล่านะครับ มีแววชัด ก็ประนีประนอมได้ก็ประนีประนอมครับอย่าใช้อารมณ์แรงใส่กันครับเนี่ยมันปิดด้วยตึกเนี่ยมันพังพินาศนะครับ เคยได้ยินคำว่าน้ำผึ้งหยดเดียวไหมครับนั่นแหละครับคือ เรื่องนิดเดียวแล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตครับจากการที่ไม่ยอมกันโดยการทิฐิอย่างเงี้ยนะครับ5ดาบเนี่ยคือการทิฐินะครับนี่ผมดูภาพรวมๆก่อนนะครับว่า มันอันตรายหรือมันดีหรือมันร้ายไหนที่อันตรายเพราะว่า Judgment นะครับ Judgment มันเป็นไพ่แห่งชะตากรรมแห่งวาระ เหมือนเดินทางมาถึงอะ Justice เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องการคดีความทางกฎหมายนะครับ เรายังไม่ได้ตีความเป็นเรื่องของ เป็นตัวบุคคลหรืออะไรนะครับแต่ว่าไพ่ Judgment กับ Justice อ่ะมันคือหนึ่งในสี่ไพ่ สี่ใบที่ เขาเรียกว่ามันมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตนะครับ อย่างเนี้ยอันดับหนึ่งเลยครับคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนถ้าเป็น Judgment ขึ้นมาเนี่ยเป่าแต่ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมารับเลยรับซะดีๆนะครับตัวที่สองเนี่ย Justice เนี่ยมันจะมีเป็นตัวที่สามนะครับเป็นตัวที่สี่ด้วยซ้ำมันจะมี Judgment นะครับแล้วก็กงล้อแล้วก็ Temperance แล้วก็ Justice Justice เนี่ยมันคือตัวเราเองนะครับที่จะเป็นคนตัดสินผิดถูกอ่ะหรือว่าจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบชีวิตจะดีหรือหายนะมันก็อยู่ที่เรานะครับ Justice แต่ว่า Judgment ก็ต้องยอมรับสภาพครับก้มหน้ารับในสิ่งที่ เราเจอนะครับที่เราต้องเจอที่เราต้องโดน นะครับถ้าคุณคิดดีทำดีไว้คุณก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับ เงินมากมายมหาศาล บางทีมันก็อาจทำให้เราไม่ได้มีความสุข อย่างที่เราคิดเสมอไปนะครับ ไพ่ The World บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ หนุนเข้าไปอีกนะครับ งานนี้คล้ายๆกับว่า ใครที่มองเราเข้ามาเนี่ยเขาจะมองว่าเราดูสุขสบายอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินตราหรือว่าที่อยู่ที่พักอาศัยที่กินที่นอนที่หลับที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่ครับมันดูสุขสบาย นะครับ <coughs> แต่ในลึกๆนะครับคนเกิดวันอังคารจริงๆก็เป็นคนที่ขา ลุยอ่ะบูลุยแหลกนะครับ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ คือขาดต้องขาดกระจุยเท่านั้นครับไม่มียอมนะครับไม่มียอมอะไรง่ายๆถึงจะรู้ว่า สู้ไปแล้วสู้ไปเหนื่อยสู้ไปแล้วต้องแพ้สู้ไปแล้วก็ต้องโดดก็ยังจะต้องสู้นะครับคนเกิดวันอังคารจะเป็นอย่างนี้ไพ่มันก็ชี้นำนะครับเด็กถือดาบ ลูกน้องคนข้างตัวจะพาเดือดร้อนมาให้หรือเปล่านะครับ ผมว่าจะไม่ถึงขั้นร้ายแรงเพราะว่าไพ่ The World เนี่ยไพ่ Empress เนี่ยมันก็เป็นไพ่ในด้านดีนะครับ คุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆคอยคุ้มครองหรือช่วยเหลือคุณอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมี บุคคลนะครับถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นแม่เป็นเจ้านายเป็นผู้สูงส่งด้วยบารมีนะครับคอยคุ้มครองอยู่ก็ได้นะครับอันนี้คือภาพรวมๆนะครับทีนี้มาดูเรื่องการงานนะครับมีใบแปรไม้เท้าอยู่ใบเดียวนะครับ การงานขยายก็ตามเติบโตนะครับกำลังจะไปได้ดีกำลังไปได้สวยนะครับ มันทำงานยุ่งยากมากกว่าหนึ่งอย่างนะครับติดปัญหาตรงจัตติกเนี่ย เรื่องงานส่วนใหญ่วิศวกร สถาปนิก ศาลตุลาการอะไรเกี่ยวกับนั่นนะใช่หมดนะครับ ข้อเสียของจัสติกก็คือเป็นคนที่คิด ในด้านของตัวเองมากไปหน่อยนะครับมีความเป็นตัวตนสูงนะครับมีความตัวตนสูงมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ คือจะตึงเป๊ะมากนะครับนิสัยของจัสติกนะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือพังพินาศไปเลยถ้าได้ก็ลุยแหลกอะไรประมาณแบบนั้นนะครับเรื่องการงานนะครับมันขยายมันเติบโตคุณก็ต้องมีผู้ช่วยนะครับ7 ดาบนี่คือตัวปัญหาที่คุณจะเจอและคุณจะแก้นะครับไม่ใช่7 ดาบ5 ดาบครับขอโทษที5 ดาบเนี่ย ทิฏฐินะครับความดื้อรั้นฟังแต่ไม่ทำตามให้นั่งฟังกูก็ฟังอ่ะแต่กูไม่ทำตามจะมีอะไรปะ <laughs> มันจะเป็นอย่างนั้น <laughs> ต่อมาเรื่องของการเงินนะครับมี10 เหรียญ6 เหรียญ การเงินมีอยู่แล้วอุดมสมบูรณ์ แจกจ่ายเขาไปทั่วได้รั่วไหลได้ก็ไม่รู้สึกว่าเงินจะหายไปไหนหรอก คือ ถ้ามองในรวมๆอ่ะทุกอย่างมันจะดีหมดอ่ะแต่มันต้องมีเสียเรื่องหนึ่งที่คุณก่อเรื่องไว้หรือว่า จะโทษเวรกรรมหรือโทษความซวยก็แล้วแต่มันได้ทั้งนั้นอ่ะมันจะทำให้คุณซวยหรือหายนะในบางเรื่องครับตึกพังเนี่ย นะครับ มันอันตรายเรื่องของอุบัติเหตุอ่ะใช่เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วมันเป็นเรื่องเพราะความดื้อรั้นความเอาชนะความมีทิฏฐิอ่ะนั่นแหละครับ ต่อมาเรื่องของความรักนะครับความรักไม่มีมันไพ่ถ้วยไม่มีแต่ว่า ไพ่ครอบครัวมีนะครับไพ่ Empress ไพ่ The World นี่ถือว่าเป็นไพ่ความรักที่ดีนะครับดีมากด้วยมีมากกว่า10ถ้วยด้วยซ้ำไปนะครับเรื่องความรักก็ไม่น่าจะมีปัญหาอาจจะ มีสตรีที่เกิดวันอังคารตั้งครรภ์นะครับตั้งครรภ์มีโอกาสสูงที่จะตั้งครรภ์นะครับ และลูกอาจจะเป็นผู้ชาย งอ ทายไปก่อน <laughs> ในช่วง 2-3 เดือนมาผมก็ บอกไปหลายที่คนท้องมาให้ผม สัมผัสผมก็รู้ได้นะครับโดยไม่ต้องอัลตราซาวด์ <laughs> ผมตอบไปตรงๆครับไม่ผู้หญิงก็ผู้ชายแหละ ไม่มีทางที่มันจะออกมาเป็นกระเทยได้ครับมันต้องออกมาก่อนมันถึงมาเป็นทีหลัง ตรงมากหมอทายแม่นมากก็แหง <laughs> ต่อมาเรื่องของความรักนะครับความรัก อ่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วนี่ความรัก เนี่ยอันตรายตรงการทะเลาะเบาะแว้งการไม่ยอมกันนะครับความทิฐิความมานะความดื้อรั้นการชอบเอาชนะกันนะไม่ยอมอะไรกันง่ายๆนะครับ มันสูญเสียแล้วมันไม่คุ้มนะครับไพ่จัดเบนเนี่ยมันเป็นตัวตัดสินอะไรได้หลายๆอย่างบอกอะไรหลายๆอย่างบางครั้งมันบอกว่าเราดื้อเกินไปเราควรจะลดลงมานะครับไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เราคิดว่าดีแต่เราก็ไม่ไหวไม่ชอบอย่างเงี้ยครับอึดอัด นั่นก็ใช่นะครับความรักเป็นสิ่งสวยงามนะครับรักคือการเสียสละรักคือการให้ รักคือการยอมรับ รักคือความสุขนะครับ ถ้าตรงข้ามกับความสุขไม่ใช่ว่าความรัก แค่นั้นเองมันเป็นบททดสอบไม่สุขก็ทุกข์ มันจะสลับกันอยู่อย่างนี้นะครับต่อมาก็เรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพก็ จัดเมนต์ก็เป็นโรคเวรโรคกรรม โรคที่เราไม่สามารถจะรู้มาก่อนได้มันเกิดอะไรนะครับตึกนี่ก็เรื่องอุบัติเหตุ ทางการเดินทางแล้วก็พลัดตกที่สูงนะครับจัตติกมีปัญหาเรื่องความคิดความเครียดนะครับห้าดาบก็มีส่วนเด็กดาบก็มีส่วนนะครับ นี่คือภาพรวมๆแล้วก็รายละเอียดของคนที่เกิดวันอังคาร สถานการณ์ของท่านนะไพ่ใหญ่มันขึ้นเยอะมันก็จะเด่นเรื่องงานอย่างไอ้ตึกเนี้ยถ้ามองในด้านดีอีกด้านหนึ่งอ่ะมันเด่นเรื่องงานเรื่องการตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมนะครับงานมันจะมีเยอะมีเยอะมากมันขึ้นแปดไม้เท้าเนี่ยเยอะเนี่ยได้โครงการใหญ่หรือว่าได้แบบ งานชิ้นโตๆชิ้นใหญ่ๆนะครับระดับสูงนะครับ เนี่ยอย่างอะไรอีกอะ ไพ่ใหญ่อะมันใช้โลกคืองานเรื่องการงานอยู่แล้วนะครับนี้มันขึ้นอยู่กับคุณนะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็โชคชะตานะครับ ท่านจะเชื่อโชคชะตาหรือไม่เชื่อนะครับแต่ท่านก็เจอแน่พบแน่นะครับ อ่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ จะพยายามทำให้เหมือนเดิมให้ได้นะครับเพียงแต่ว่า ผมว่างแค่ตอนกลางคืนแล้วแต่เนี้ย ตอนเช้าตอนกลางวันผมจะไม่ค่อยว่างแล้วครับ คือพูดตรงๆผมไม่มีรายได้เลยนะครับผมต้องออกไปช่วยเหลือชาวโลกด้วยการ ทำตัวเป็นเขียวเหลืองครับ <laughs> สาย35ขึ้นปุ๊บ35ปั๊บนะครับเดี๋ยวก็รู้ ผมก็เป็นคนที่ <laughs> ผมส่วนหนึ่งผมก็ ถ้าทำก็ต้องทำ แล้วมันมีความสุข ผมไม่สนหรอกว่าจะได้รายได้น้อยได้มากถ้าผมสุข แต่ถ้าไม่สุขกดดันและเครียดมาเยอะกับผมอะ ผมก็เป็นตัวของผมนี่แหละครับ อ่ะนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงนาทีนี้นะครับ หวังว่าท่านคงได้ข้อคิดนะครับได้วิธีการได้อะไรดีๆจากการดำรงชีวิตของท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับทุกๆด้านทุกเรื่องนะครับเหตุอะไรที่เราควบคุมมันไม่ได้เราก็ปล่อยมันไปนะครับเอาที่เราควบคุมได้อะไรที่มันใหญ่เกินที่เราจะต้องไปยึดติดมันเราก็ปล่อยวางมันมากนะครับอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดครับ แค่ยอมรับความจริงสู้ความจริงแล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ง่ายก็ขอให้ทุกคนผ่านปัญหาผ่านสิ่งไม่ดีทั้งหลายให้ รอดไปนะครับให้พบกับสิ่งดีๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็จิตก็ แกว่งๆอยู่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยได้สวดมนต์ไหว้พระจากการที่ต้อง เปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตใหม่นะครับ สักวันหนึ่งมันก็จะเข้าที่เองนะครับแรกๆมันก็จะฝืนๆอย่างเงี้ยครับอะไรเกิดมันก็เกิดครับผมคิดแค่นี้นะครับ อ่ะนะครับขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ น่ารักทุกคนเลยครับสวัสดีครับ